สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสุริยุปราคากันนะคะ สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยจะมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก เมื่อสังเกตจากพื้นโลก เราจะมองเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ อาจจะบังมิดหมดทั้งดวงหรือบางส่วนก็ได้ ในแต่ละปี การเกิดสุริยุปราคาบนโลก อาจเกิดขึ้นอย่างน้อยสองครั้ง สูงสุดไม่เกินห้าครั้ง อาจจะไม่มีสุริยุปราคาเต็มดวงเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรืออย่างมากไม่เกินสองครั้งก็ได้ เด็กๆทราบกันไหมคะ ว่าสุริยุปราคามีกี่ชนิด สุริยุปราคาที่ปรากฏให้เราเห็นมีสี่ชนิดค่ะ คือ สุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาบางส่วน สุริยุปราคาวงแหวน และสุริยุปราคาผสม ปรากฏการณ์สุริยุปราคาแต่ละชนิดมีลักษณะการเกิดต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สุริยุปราคาเต็มดวง เกิดขึ้นได้เพราะดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ อยู่ใกล้โลกมากพอที่จะบดบังผิวสว่างของดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมด เราจึงมองเห็นเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง สอง สุริยุปราคาบางส่วนเกิดขึ้นเนื่องจากดวงจันทร์มาบดบังดวงอาทิตย์บางส่วน สาม สุริยุปราคาวงแหวน เกิดขึ้นเนื่องจากดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ห่างไกลจากโลกมาก เราจะมองเห็นดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ มองดูเป็นจุดดำเล็กๆบนดวงอาทิตย์ และมองดูดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงแหวนอีกด้วย สุริยุปราคาผสม เนื่องจากความโค้งของโลกทำให้เกิดสุริยุปราคาคราวเดียวกันกลายเป็นแบบผสมได้ คือบางส่วนเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง ที่เหลือเป็นสุริยุปราคาวงแหวน บริเวณที่เห็นสุริยุปราคาเต็มดวง โลกจะอยู่ใกล้ดวงจันทร์มากกว่า การมองดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าเป็นอันตรายต่อดวงตามาก เพราะรังสีจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมีรังสีอินฟราเรด เป็นอันตรายต่อเรตินาในดวงตาของเรา อาจทำให้ตาเราบอดได้ การใช้อุปกรณ์ช่วยในการมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นกล้องส่องตา หรือกล้องโทรทัศน์ ก็ยิ่งจะทำให้เป็นอันตรายต่อดวงตาของเรามากยิ่งขึ้น และการใช้แว่นกันแดด ก็เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน ในการดูปรากฏการณ์สุริยุปราคานั้น จะต้องอาศัยอุปกรณ์ที่ช่วยกรองรังสีบางชนิดที่จะเข้าสู่ดวงตา หาได้ง่าย เช่น กระจกรมควันหนาๆ ฟิล์มถ่ายรูปที่ไม่ใช้แล้ว และต้องไม่ดูนานจนเกินไป ต้องมีการพักสายตาด้วย แต่การสังเกตที่ปลอดภัยที่สุด คือ การฉายแสงจากดวงอาทิตย์ผ่านอุปกรณ์อื่นๆ เช่น กล้องสองตา หรือกล้องโทรทัศน์ แล้วใช้กระดาษสีขาวมารองรับแสงนั้น จากนั้นมองภาพจากกระดาษที่รับแสง แต่ต้องไม่มองผ่านอุปกรณ์ดังกล่าวโดยตรง การมองดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าโดยตรงได้ ต้องไม่เกิดอันตรายต่อดวงตาก็ต่อเมื่อ เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงเท่านั้น นอกจากจะไม่เป็นอันตรายแล้ว ยังได้เห็นความสวยงามขณะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เห็นบรรยากาศชั้นโคโรนาแผ่ไปรอบดวงอาทิตย์ บางครั้งอาจเห็นโครโมสเฟียร์และเปลวสุริยะที่พุ่งออกมาจากขอบดวงอาทิตย์ และที่สำคัญควรหยุดดูดวงอาทิตย์ ก่อนที่สุริยุปราคาเต็มดวงจะสิ้นสุดลงเล็กน้อย ในการเกิดสุริยุปราคามีระยะเวลาหรือวงรอบของการเกิดที่แน่นอน ดังนั้นจึงทำให้สามารถทำนายการเกิดสุริยุปราคาในครั้งต่อไปได้ ในการคำนวณอย่างง่ายๆ จากความเร็วในการเคลื่อนที่ไปรอบดวงอาทิตย์ เปรียบเทียบตำแหน่งกับการที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก
รู้ดีเธอน่ะใจร้าย แต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป